เดี๋ยวไปลงนี่ก่อน
นี่ครับมิสเตอร์68ครับวิไลฟาร์ม สุดยอดพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวที่จ่ายลูกกระดูกโครงสร้างกล้ามเนื้อดีมาก
เฮียมีบัตรเลขไหม
บัตรตัวไหน นี่
ขอบัตรเลขหน่อย
อันนี้คือใหญ่จริงใหญ่จังครับ ใหญ่แบบไม่จกตาครับ
เนี่ยบายเทิร์นเนี่ย
เอาจะหา6ตัวแล้วลูก ร้อยเท่าไหร่พี่ชุดหนึ่ง120
อะไรนะ
120
ช่วงนี้โปรโมชั่น
มีถึง12ตัวไหมตัวละ10ตัว
12ตัว
ไอ้เทิร์น อาจจะยันไปบ้านเฮียแมนเลยดิ
นี่รูปร่างหน้าตาหูเหอครับกล้ามเนื้อ หน้าอกกระดูกแข้งขาครับวันนี้ให้ชมตัวเป็นๆครับ Mr KF68 วิไลฟาร์ม สุดยอดพ่อพันธุ์ จ่ายลูกกล้ามเนื้อดีกระดูกโครงสร้างดี พามาเบิงเลยได้เหมือน คุณนะ แงนเบิดเทเลอร์ดีขนาด
ไอ้มันจะไม่เอาดึงตัวตรงมาพอ
นี่ เบิงสีละการ ยางของเพื่อน
แดดเราเนี่ย
อยู่คิงนิ่งปานพุทธรูป ปัจจุบันมีน้ำเชื้อจำหน่ายครับทุกหมอทั่วประเทศไทยครับผม อยากได้ติดต่อบอย ทีซีก็ได้ครับมีคือกัน Mr KF68 พอกันไหมในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ